ปลาไหล
ผมไม่ขาย
ปลาไหล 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 เอียนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอียนมาหลาย ปลาไหลมาหลาย อันนี้ 180 แล้วตัวเล็กเลย
145
140 บาท พ่อค้ารอๆ ยืนขายอยู่นี่แหละพี่น้อง
เอาไป
140 บาทครับพี่น้อง
125
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อเย็นๆ พี่น้อง พายุโนรุเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามามื้อแรกวันที่ 28 วันพุธที่ 28 ครับ กันยาเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ก็มาตลาดช่องจอม ตลาดสดช่องจอมคือเก่าแล้วพี่น้อง ตลาด หลังจากคลิปที่แล้วบ่ค่อยมีของ เพราะว่าหลังสารทพี่น้อง เพิ่นอยากหยุดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหยุด แม่ค้าแม่ค้าเพิ่นหยุดเป็นวันสารทเขมรใหญ่ไหมพี่น้อง เพิ่นก็ต้องหยุดจัก 3 มื้อ 4 มื้อนี่ มามื้อนี้เพิ่นว่าของสิเข้ามาหลาย บ่าวบรรณ์ก็เลยแวะมาเก็บภาพเก็บอาชีพให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ ตกเนาะพี่น้องเนาะ พายุโนรุเขา มีหยังแหน่นี่ กุ้งพี่น้อง กุ้ง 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 หอย เป็นปลาหลด ปลาเนื้ออ่อนคือเก่าแล้วพี่น้อง หลายมื้อนี้หลาย มาหลายก่อนคู่มื้อพี่น้อง คลิปที่แล้วมาสองร้านเนาะ คลิปนี้ก็มาหลายเจ้าพี่น้อง หลังๆ มาก็มี มันจะเป็นปลาหลด เป็นกุ้งนะพี่น้อง มันทางนั้นเป็นกุ้ง
ไงมาไทยไงมาบ้านบัตรคน
นี่ก็เป็นแม่ค้าอยู่นี่
มันไม่มีอะไรเลยนะวันนี้น่ะ
มื้อนี้บ่มีหยังเลยบ่ คือมันกำลังมาใหม่อีกคันหนึ่ง
ก็หวย
ไปเบิ่งร้านนั่นพี่น้อง เพิ่นเอาอีหยังลงแน่ ปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหลด
อ๋อ เหรอ นึกว่าไม่เข้า นึกว่าไม่เข้า โอเค
ปลาหลด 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 นี่พี่น้อง อีหยัง หอย หอยหยังพี่น้อง หอยจูบพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบ โอ้ ปลาหลดตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาหลดตัวใหญ่ๆ หามลงมาแล้ว มาใหม่ๆ เขียวยงๆ อยู่พี่น้อง ปลาหลด โอ้ ทางหุ่นพี่น้อง
กล้วยเท่าไหร่
ตัวน้อยพี่น้องเป็นปลารดตัวน้อย มื้อนี้ของก็มาหลายพี่น้องมาหลายเจ้า เพิ่นอยู่ในห่มเนี่ยเนาะ นี่เป็นหอยแจะเลยพี่น้อง
กุฏิหาตะปลอ
หอยแจะ
เป็นกุฏิหาตะ
เต็มรถพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวนั้นจะเป็นตัวใหญ่ปลารดตัวใหญ่ ปลากด ปลากดปลากด
นี่อารมณ์นี้นะให้รวมมากโลลานเนี่ยนี่คือทม
เป็นหอยพี่น้อง ท่านนี่ก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนหลาย เดี๋ยววันที่พาไปพุ่นละพี่น้องพาไปพุ่นละ หวัดดีลูกค้าโอ้หวัดดีอันพี่น้องพี่น้องเลยเนี่ยเป็น FC พี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง นี่ปลารดปลารดหน่อยพี่น้องปลารดหน่อยปลารดปลารดนี่มีแล้วเด้อพี่น้องเมื่อนี้งวดนี้ ปลาไหลหัวเอียน เอียนปลาไหล นี่ปลาคอเบ้พี่น้อง ปลาคอพี่น้องปลาคอแบตัวใหญ่พี่น้อง เพิ่นเอารถหกล้อมันขึ้นมา เพิ่นได้เอียงมาเนาะเพิ่นมาเอาปลาคอมั้ง
เอาแค่นี้ก่อน
ทางพุ่นก็ที่เป็นปลา คือกันล่ะพี่น้องช่วงนี้ ปลารดปลากดคือกัน มื้อนี้มีปลากดเข้ามา ทางพุ่นก็สิเป็นไอ้หอยเต็มลำรถเลยพี่น้องนั่นน่ะหอย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หลังตลาดช่องจอมหลังตลาดหลังโลตัสครับพี่น้องพี่น้องจำไว้ให้ดีพี่น้อง มองค้ามองขายมองซื้อไปขายกันซื้อไปค้าไปขายกันพี่น้อง อยู่นี่พี่น้องตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ จาก6 โมงเนาะพี่น้องเนาะ 2-3 โมงเพิ่นก็เก็บของแล้วพี่น้อง มาซื้อไปขายไปขายเพราะว่าปลารดเอาไปตากแดดขายก็ได้ไปขายเป็นโลก็ได้ ปลาไหล ราคาก็มาต่อรองเอากับแม่ค้าประเทศ กัมพูชาเฮาพี่น้องอยากได้ ราคาอะไรก็ต่อรองเอาย่างเบิ่งหลายๆร้านพี่น้องราคามันสิบ่คือกัน พี่น้อง
เมียผมมาด่าผมไม่สั้นเลยถ้าสั้นผมพี่สั้นไม่เอาก็ได้
เป็นมั่นเทียนนี่พี่น้องนี่มั่นหยัง มั่นหยังเนาะนี่มั่นนี่
ไม่เป็นไร เซ็นไม่ได้เลยเมียไม่เอาได้เซ็นเลยผมไม่มีตังค์หมดตังค์แล้วเนี่ย
โอ้มั่นที่
ดังแสนนะ
เอิ้นมั่นสาคูพี่น้องมั่นสาคูนี่มันมั่นเทียน
หมดแล้ว
อันนี้ตอนออกเยอะก็ไม่ซื้อนะ
พอเอาเยอะกับผมปิดกับผม
ปลาไหล
ไม่ขาย
ปลาไหลปลาไหล
ปิดหมดเลย
ปลาไหลปลาไหล
ขาด ดังแสนนะไม่
เอียนเด้อพี่น้องมื้อนี้เอียนมาหลายปลาไหลมาหลาย อันนี้180แล้วตัวเล็กเลย
145
140 บาทพอค่ารอยืนขายอยู่นี่แหละพี่น้อง
เอาไป
140 บาทครับพี่น้อง
125
125ลงแล้วเห็นบ่ของลงแล้ว
ก้อย
นี่เป็นอย่างอีกปลาไหล ปลาไหลปลาไหลพุ่นเป็นไข่มดแดงพี่น้องโอ้เป็นแม่เป่งมดแดง เป็นแม่เป่งเด้อพี่น้องเด้อ ถอยถอยถอยเข้าไป ฝนมันตกใส่ นี่เพิ่นเอาขึ้นรถแล้วพี่น้อง เจ้านี่คือสิไปไกลเด้อ ไปไกลไปไหนโอ้แนมบ่เห็น เริ่มมาหลายแล้วพี่น้องทางผมก็เป็นล่างหอยเนาะพี่น้องเนาะ ล่างหอยทรง เป็นแมงเลยพี่น้องเป็นแมง แมงกีซ้อน ตัวนี้เป็นแมงกีซ้อนพี่น้อง ก็หลายคือกัน นี่เพิ่นก็เดี๋ยวขึ้นรถแล้วพี่น้องเต็มกระตาแล้วไปพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่น ไปเบิ่งทางพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นนี่เป็นเขียดพี่น้อง เป็นเขียดแบ เป็นเขียดเป็นเอียนแบเด้อพี่น้องเอียนตายที่เป็นแบมาแล้วเป็นเขียดแบเป็นเขียดนี่ เป็นปลาเนื้ออ่อนมันเป็นกบ กบมันนี่บ่เห็นกบพี่น้อง ที่เป็น ปลาไหล นี่เป็น ปลารด ลานทั้งนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลานทั้งนี้ เป็นปลาไหล ไม่ค่าคนไทยก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับวันนี้ ไปเบิ่งลานเพิ่นจ่ายเงินรัวลานคันนี้เต็มรถเลย กุ้งพี่น้องกุ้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 ง กุ้งหอยหอยแกะ ได้อีหยังเถอะแก
มาไม่ได้อะไร
นี่ไงเอาไปทำปลาร้า เถอะแก เป็น ปลาเบ ปลาเบพี่น้องปลาเบปลาเบ ร้านนี้
มาเลย នៅ40 បាត
เดี๋ยวนี้กุ้งโลเท่าไหร่
តែជួបមកអូយវាមិនគ្រប់ឃើញឲ្យយកត្រី
50 บาทพี่น้องไปเฮ็ดปลาร้าปลาจ้อมได้ คนที่เป็นไอ้ปลาเบปลาคอเบคือกันพี่น้อง ปลาเบคนสวยเนาะพี่น้องคลิปที่แล้วกับพ่อเพิ่น เป็นบรรยากาศซื้อขายเสาร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันที่28วันพุธที่28เนาะ2565พี่น้อง บรรยากาศฝนลิ้นฝนลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ พายุโนรุเข้ามาพี่น้อง พายุโนรุ แต่มีคือเก่าครับหลายคือเก่ามันไล่ว่าเป็นหรอกครับมื้อนี้ขายยังมัดปีมัดศาสตร์พ่อค้าคนไทย แม่ค้าครับเขมรเพิ่นเอามาขายแม่ค้ากัมพูชาเพิ่นเอามาขายครับ แม่ค้ากัมพูชา นี่เป็นปลารดพี่น้อง ปลารด นี่เป็นปลารดปลาเนื้ออ่อนคือเก่าเลยพี่น้อง เนื้อเป็นแมงยีซ้อนเอาไปส่งเราลูกค้าแล้วพี่น้อง
อันใหญ่ค่ะ ร้านอันรวมแบบนี้
นี่เป็นหวายเด้อพี่น้องหวาย ไปอะไรหวายไปแกงไปออม
อันนี้ไม่เอาอะไรอย่าง นี่อันใหญ่
พอแล้วนี่ใหญ่ไม่สาม
ใหญ่อยู่นี่
ปลาไหลพี่น้อง พอบาวันสังเกตเบิ่งมันด้วยได้ด้วยได้มัน
ยกมือใหญ่มาได้แก่
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้ลงภาพรวมๆของมาขายกันหลายพี่น้อง ของมาขายกันหลายอยู่ ฝนกระตกของมาขายกันหลายขอค้าคนไทยแม่ค้าคนไทยก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เพิ่นก็นำของขึ้นมาหลาย คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากอาชีพฝากตลาดช่องจอมฝากเบ้าบันบันทงเด้อพี่น้อง ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าบันแน่เด้อครับพี่น้อง ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ไปไอ้ทางไทยอยากจังจะให้จังกับบ้านคนอะไร แล้วก็ไป กินมาแต่